ใครที่กำลังคิดจะซื้อรถยกสูง 4 ประตูป้ายแดงนะคะ ดูคลิปนี้ก่อน โปรโมชั่นรับตรุษจีน วาเลนไทน์รถกระบะไททัน 4 ประตู plus ยกสูงโรงงาน สวยสุดสภาพนางฟ้า สภาพ 100%จริง ๆ ค่ะ เหมือนไม่เคยใช้งานมาก่อนเลย สภาพไม่ต้องบรรยาย เหมือนใหม่ป้ายแดง ขับดีสุดๆ ที่สำคัญราคาถูกที่สุดใน 10 โลก เราขายแค่ 188,000 บาท ใครไม่มีเงินสดซื้อเงินผ่อนได้นะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียว ผ่อนแค่เดือนละ 2,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง เรามาดูภายในกันค่ะ เม็ดอาร์คตะเข็บข้างเดิมทุกจุด โครงสร้างเดิมทั้งคัน ภายในสะอาดใหม่กริบเกียร์แมนนวลขับดีสุดๆ หน้าจอไม่มีไฟโชว์เลยนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 168,000กิโลแค่นั้นเอง ภายในเป็นเบาะหนังสะอาดใหม่กริบน็อตคานมุมซ้ายขวาเดิมๆไม่มีขยับน็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยไขไม่เคยขยับ ฝาท้ายเดิมน็อตไม่มีขยับ เครื่องแน่นเกียร์เข้านุ่มนวล ใครสนใจติดต่อสอบถาม 0617898456